7อะไร 70 เท่าไหร่
7อะไร 76
76 76 โอเค ใครมีขอเสียงกรี๊ดหน่อยจ้า โอ้ มีน้อย มีกันน้อย มีกันน้อยนะ76 76
ผมไปเลขต่อไปเลยนะด้วยความรวดเร็ว
ไปกัน
เลข3
30เท่าไหร่ 30 เท่าไหร่ 30
30
ฮะ
30
อ๋อ 30 30 จ้า เลข76และ30ไปกันต่อ
ไปกันต่อนะครับ เลข9ครับ
9เท่าไหร่ครับ9เท่าไหร่
91
91 91 91 91 91นะครับมีไหมเอ่ยแผ่นสีดำเท่านั้นนะแผ่นสีแดงเราเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้เลย เลขที่4 ดู
ต่อไปเลข9ครับผม
9 9ไปแล้ว
เอ๊ะทำไม9 ออกบ่อยนะ
90เท่าไหร่
9กับ6เนี่ยออกบ่อยมากเลยผมไม่ดูสลับกันนะ98ครับ รอบนี้98
98นะครับอ้าวมีใครเรียง4ตัวแล้วบ้างขอดูมือหน่อย
มีไหมครับมากัน4ตัวแล้ว
เอาละยาวแน่รอบนี้
ยาวๆกันไป
เลขต่อไป
เลขต่อไปเลยนะครับช่วยคุณแม่ดูด้วย
ช้าๆหน่อย
ช้าๆหน่อยโอเคโอเค
76 30 91 98
อ่าฮะ
อ๋อคุณแม่โอ้โหคุณแม่กลางเป็นแผงเลยอะ
ไม่มีนะเลขต่อไปนะเลขต่อไปเลข7
นำหน้าด้วย7ต่อท้ายด้วยอะไร
70 อะไร70
70
70
70
อุ้ยมีเสียงหุยหุยเลยมีคนรอเลข7 เหรอ
70 มีใครเรียง4ตัวละบ้าง
ข้างบนมีไหมครับข้างบนมีใครใกล้ยังครับ
มีใครเรียง3ตัวละบ้าง อ๋อขอช้าๆเธอ
ขอช้าๆกว่านี้เหรอโอเคโอเค
ข้างบนกี่แผ่นแล้วนะอย่าบอกนะ50แผ่น
ลองทวนเลขเมื่อกี้ให้เขาฟังก็ได้ครับพี่บัส
76 30 91 98 70เอาใหม่ที
ไม่ดี
76นะคะมีไหมคะ76 30 91 98และ70พี่แจมเคยไปเล่น BINGO ตามงานวัดไหม
เคยครับเคยเล่นครั้งหนึ่ง
เคยบิงไหมครั้งเดียวเองเหรอ
ไม่เคยคนมันเยอะพี่พอแบบบิงครั้งเดียวอ่ะเขาก็โละข้างหน้าออกแล้วก็เปลี่ยนแผงใหม่เลย ก็คือผมยังไปไม่ถึงไหนเลย
<laughs> เป็นคนไม่มีดวงอะไรอย่างเงี้ย
ไปเล่นแบบไอ้อะไรนะไอ้ขวดอะไรเนี่ย
อ๋อโยน
โยนไอ้เนี้ยโยนห่วงอ่ะ
ได้ไหม
ไม่ได้
อ๋อ
ไปซื้อเอาดีกว่าเอาเงินตรงนั้นไปเก็บตังค์ไปซื้อเอาดีกว่า
เออ พร้อมไหมไปกันต่อนะ
ไปกันต่อนะครับ
เลขที่6ครับเลขที่6
เลข7ครับ
นำหน้าด้วย7เฮ้ยออกเยอะมากนำหน้าด้วย
เลข 7เยอะมากเลยอ่ะ7อะไร76
ออกไปแล้ว
เอา79ได้ไหมงั้น
70 79 79
เออ มันจะได้ไปต่อ 79แล้วกัน
มีใครรอแล้วไหม ยังไม่มีอีกเหรอ
อ่ะ เลข6
นำหน้าด้วย6
61
61ใครมีกรี๊ดหน่อยจ้า เสียงตรงนี้มาบ่อยนะ หรือว่ารอบนี้จะมาตกตรงนี้ มีใครรอแล้วไหม มีใครรอแล้วไหม ยังไม่มีเหมือนเดิมนะ
ถ้างั้นผมไปต่อนะ เลข9ครับ
เลข9
9อีกเหรอ9เยอะมาก
9เท่าไหร่9เท่าไหร่นะ92หรือเปล่า
98
9ออกไปแล้วกลับไม่ได้ด้วย
อ่ะ เลข3
นำหน้าด้วย3 30เท่าไหร่เธอ 30
38ครับ
38 38นะครับ
ออกตลอดเลยอะ38
ก็เรียก
อ่ะระหว่างรอยั่วน้ำลายไปเรื่อยๆ
อะไรอ่ะให้นั่งดูตั้ง
อุทิศแด่
<laughs>
มันตั้งแบบมันก็แปลกๆดิเจ๊ โอ้ยเออตั้งนี่แหละดีแล้วไม่ตั้งนี่แหละดีแล้ว แล้วตั้งข้างๆมันแปลกๆ
และกางเกงเจ๊กับจับจีบผ้านี่เหมือนกันเลยนะฮะ นะจับจีบผ้าที่โต๊ะ
เหมือนไปขโมยกางเกงเด็กมหาลัยมาแบบ
<laughs> ไม่เขาไปหยิบผ้าคลุมโต๊ะมา
แบบ กระโปรงพีทอ่ะ
38ทวนเลขอีกทีหนึ่ง76
อ่ะ
30 91 98 70 79 61และ38
ครับ ครับ
เลขต่อไปไปกันต่อ
เลขต่อไป 1 1อะไร
เลขตัวหน้าก็คือ
16
ฮะ16เหรอ
ไม่เมื่อกี้ตัวหน้าไปแล้ว
อ๋อ16 16
16
16 เอก sixty มีเหรอจ๊ะมียังจ๊ะเอาเพลงขอเป็นแนวสนุกได้ไหมฮะ <laughs> ขอเพลง
จะหลับแล้วพี่ต้อม
ขอเพลงบิวสนุกได้ไหมจ๊ะ
อ่ะ เลข6
นำหน้าด้วย6
มันเหรอมัน เลข2
62 62อ๋อเขาเปลี่ยนมาจากข้างบนมาพี่ตอง
62
เออจังหวะอย่างนี้แหละ
เลข9
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ผมไปต่อแล้วนะเลข9นะ9 92
92 92มีใครรอแล้วไหมมีใครรอแล้วไหม
ไม่มีใครใกล้เหรอรอบเนี้ย
วันหลังเราเล่นแค่ถึงเลข60ก็พอ มันเยอะเกิน
วันหลังก็แบบสุ่มไม่ซ้ำกัน
มาไปกันต่อครับ38 16 62 92
ถ้าไม่ทันบอกนะครับจะได้แบบจะได้ให้พี่ปักทวนให้ อ่ะต่อไปเลข7เอาของพี่ก็เล่นเหรอ เลข7ฮะ
7อีกแล้ว
เลข 7
เอา อันเก่ามาเล่น
7เท่าไหร่7เท่าไหร่
77
77
ลุ้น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 
เงียบเงียบเลยเงียบเลย
ใครได้3ตำแหน่งแล้วยกมือให้ชื่นใจหน่อยครับ
พี่แจม
มีใครละใครละ3 ตำแหน่ง
ฮะ
คุณพี่เขาไม่ได้กาเลยอะดูดิ
พี่ไม่มีสักใบเลยเหรอ
คุณพี่เขาไม่ได้กาเลย
ตาก็นั่งหัวเราะอยู่ข้าง
ข้างบนมีไหมใคร3ตำแหน่งแล้ว3 ตำแหน่ง
ก็
ไม่มี
4ใครมี4ตำแหน่ง
มีไหมครับมีใคร
ยังมี3ตำแหน่งอยู่นะ
ยัง 3อยู่เหรอนู้นฝั่งนู้นก็มีโอเคผมไปต่อนะ จะได้รวดเร็วขึ้น
ครับ เลขต่อไป
เลข9ครับ
นับหน้า9อีกแล้ว9 เท่าไหร่
ทำไมมัน เยอะจังเลย9เนี่ย93
93
มีไหมครับ
93 93หรือเราให้รางวัลคนที่ไม่มีเลยเอาอย่างนี้
ใครไม่มีบ้างตอนนี้ใครยังไม่ได้สักเลขบ้าง ให้รางวัลคนไม่ได้ไหม
ยังไม่ ไปกันต่อ
ฮะ เอาน่ะเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มา โอ้ เลข6
60เท่าไหร่ครับ
60
60 60มีใครรอแล้ว4ตัว รอแล้วเหรอ
เฮ้ย
รออีก1อันเท่านั้นนะ อ๋อได้2ใบเลยเหรอ อ๋อ อ๋อ ติดสินบนก็ติดสินบน
ติดสินบนด้วยเหรอ เลข1
1เท่าไหร่10เท่าไหร่13 12 13นี่ตัวแรก
13 บิงไหมครับบิงไหม
ยังไม่บิงแค่ตัวแรกแค่ตัวแรก บิงแล้วเหรอข้างบนกรีดร้องดังมากหรอบิงไหม
ข้างบนเป็นไงครับ
ไม่บิงกรีดเฉยๆไม่มีอะไร
ยัง โอเคงั้นผมไปต่อนะเมื่อกี้เลข13เลข0
หลักเดียวแล้วเลขหลักเดียวตัวเดียวหลักเดียวตัวเดียว
ถ้ามันออก 00ทำไงวะเนี่ย
ก็จับใหม่
จับใหม่
หลักเดียวตัวเดียว
2ครับ
two number two เลข2มีใครรอมีใคร คุณพี่ได้กาหรือยังอ่ะ อ๋อกาแล้วนะ อะไรนะอะไรนะแม่ เลขรอเลข9รอเลข 9อ่ะบิงแล้วเหรอ
รอเลข 99เหรอ ฮะ
บิงแล้วเหรอ
เอาบิงแล้วบิงแล้ว
ลงมาลงมาลงมาเดี๋ยวมา
โอเคเชิญข้างล่างเลยครับ
เดี๋ยวมาตรวจเดี๋ยวมาตรวจ
เดี๋ยวฝากพี่ทีมงานรับน้อง
ต้องกรี๊ดดังๆกรี๊ดดังๆถึงจะได้ยิน
น้องหรือพี่ ออก BINGO
ระหว่างที่รอคุณพี่ลงมา
ทวนไหมทวนอีกสักรอบไหม
ทวนเลขนะครับ76 30 91 98 70 79 61 38 16 62 92 77 93
ข้างบนหาวอ่ะ
60 13และ2มา
ง่วงก็เหรออย่าเพิ่งง่วงดิ
ไป
โอ้โหเพิ่งบ่าย 3เอง
ไปพี่แจมจับต่อไหมจับต่อไหมเดี๋ยวรอคุณพี่เขาลงมาเราตรวจ
นี่ ถ้าหาวอย่างงี้บนแฟนมีตนะผมจับขึ้นเวทีเลยนะ
บะ ไม่ใช่
ถ้าหาวอย่างเงี้ย
พี่แจม
ครับ
บ่าย 3นี่ได้เวลานอนกลางวันไง
อ๋อ เมื่อกี้บอกให้ออกไปเข้าห้องน้ำไปแอบกินข้าว
เลขต่อไป
เลขต่อไปเลข1ฮะ
1นำหน้าด้วย1
อยากได้ 12ใช่ไหม
อะไร อะไร
โอ้โห14
40 14 14 14 14
ไม่กล้าหาวเลยคราวนี้
ก่อนจะไปเลขต่อไปมาเรามาเช็ค นี่นะคุณพี่
อ่ะเดี๋ยวมาเช็คก่อน
มาดูซิว่า
ได้ยังได้ยังนี่ได้ยัง
เป็นแนวนอนขวาสุดนะครับอันประกอบไปด้วยเลข38
อ๋อ ไม่เดี๋ยวผมดูให้แบบ
38 70 มี
38 76 2
2
60
60และ
30
30 BINGO
BINGO คนแรก
รอก่อนนะคุณพี่นะ ซื้อกี่ใบเนี่ย
อ่ะ
ซื้อใบเดียวแล้วบิงเลย
เฮ้ย ซื้อใบเดียวอ่ะ
โอ้ บอกแล้ว มาไปกันต่อครับ
ป่ะ ใกล้แล้วใกล้แล้วผมอะเลข9
เลข9นำหน้าด้วยเลข 9
ขอให้แม่ได้99เมื่อกี้
ใครรอ90เท่าไหร่92 93
91
มันออกไปแล้วอ่ะจับไหม 90 90 อะไร 90 อะไร
จับใหม่ 90 อยู่ยัง 90 อยู่93
93
ออกแล้ว ออกแล้วเหรอพี่ปัง
แล้ว
ออกแล้วเอาใหม่ใหม่90อยู่
จับเลขใหม่เลยจับเลขใหม่เลย
จับเลขใหม่เลยใช่ไหม
เอาใหม่สักสองหลักเลยนะ
ทั้งสองหลักล้างใหม่นะฮะตอนนี้ 00อยู่
ล้างบือ
เลข0
นำเลขหลักเดียวตัวเดียว
0อะไร03
เลข3 number three มีใครรอแล้วไหมมีใครรอแล้วไหมชูนิ้วดูหน่อย
มีไหม
เฮ้ยรอแล้วเหรอแม่
อันนี้รอใช่ไหมครับโอเค
รอแล้วนะ
ไปกันต่อ
รอเลขตัวแรก
เลข0
โอ้ยแม่โอ้ย เลขหลักเดียว
03
ออกไปแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่0อยู่นะ0เมื่อกี้
ศูนย์อยู่นะศูนย์อยู่นะ
03เอาใหม่ เป็นอะไรกับเลข3 08
บิงเหรอ
BINGO BINGO ด้วย
เดี๋ยวใครบิงใครบิงลุกขึ้นใครบิงลุกขึ้น
เวใครวิ่งใครวิ่งบ้างตอนนี้
ลุกขึ้นเลยครับ
ลุกขึ้นเลยฮะ อ๋อ คุณแม่ BINGO 2แล้ว
ขอเช็คก่อนนะสองคน
ถ้า2คนนี้ BINGO จริงๆก็เหลืออีกแค่2รางวัล
ใช่ อันนี้เป็นแนวตั้งแถวที่สองนะครับ
คุณแม่ขอใบ BINGO หน่อยครับ
13 8 93 91 91มีด้วยเหรอมีและ16โอเค
ขอบคุณครับ
BINGO
อันนี้มี8
แถว8มีครับ ม
14 3
ี 3มี
76 38
38 BINGO
โอเคอันนี้ของคุณแม่ แม่อยากได้95เหรอ
ใครรอใครรออีกใครรออีก
คนก็รอ
เริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะ
เอาแล้วนะ
มา
เลข0
0
0โอ้ไม่08ไม่เอาเอาใหม่04
เลข
อีก
4 number 4นะ number 4เลข
ใกล้แล้วเขาบอกว่าเลขตัวเดียวแล้ว
4 มีไหมมีใกล้ยังใกล้ยัง
ใครเหลือตัวเดียวบ้างไหนดูหน่อย โอเคเยอะอยู่เยอะอยู่
มีใครยังไม่ได้กาเลยไหม
อ่ะเลขต่อไปเลข0ขึ้นมาอีกแล้ว
ใครรอเลขตัวเดียวแล้วจะ BINGO ขอดูมือหน่อย รอเลข 5รอเลขอะไรแม่
จะเป็น 5 เฮ้ย มันเป็น00ทำไม
อันนี้เอาอะไรเอา
เลข02
สูตรไปแล้ว
เอาใหม่
จับใหม่จับใหม่
09
เลข9 number 9เลข9
มีไหมครับ
ยังเลยอ่ะ
ไปต่อเอาเลขหลักเดียวออกเยอะจัง เลข6
60เท่าไหร่60เท่าไหร่60เท่าไหร่
68
บิงไหมเอา BINGO มาเช็คตรงนี้แล
มีไหม เอานี่ก็บิง้
ว
ใครบิงออกมาเลยครับ
60มีไหม2คนเหรอ2คนครบแล้วนะเนี่ย
คนสองคนครบแล้ว
ครบแล้วนะเนี่ย ขอดูขอดู
อ๋อน้องเหรอ
ขอตัวย่อ
อ๋อน้องตัวเล็ก
เล่นเป็นเป้าลูก
เฮ้ยเจอทุกงานคนนี้
ขอแถวแรกพี่แจมเช็คใบนั้นก่อน
อ่ะใบนี้เป็นแถว2นะครับ
แถว2แนวเนาะแนวตั้ง
77
ครับ
30
ครับ
79
79ครับ
2
2
68
68 BINGO และน้องน้อยแถวแรก
แถวแรกนะครับ30 91
30 91
13
13
2
2
68
68
โอเค
BINGO ครบแล้ว5คนขอเสียงปรบมือจ้า
BINGO ตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็ก หรือเปล่า
ไม่ได้ BINGO ไม่เป็นไรถือว่าเราทำบุญโอเคอ่ะเชิญของรางวัลครับ
แค่นี้พอ ครับ โอเค
โอเค เล่นเองเก็บเอง อ่ะคุณส้ม
ขอรางวัลหน่อยครับได้คน BINGO ครบแล้วโห เกมนี้ข้างหน้าเอาอีกไหมพี่
ไม่เอาแล้วกลับไปเล่นสาวน้อยตกน้ำเหมือนเดิม
เออเนาะกลับไปแบบเฮ้ยทีแรกก็เป็นแบบหนึ่งในเขาเรียกว่าอะไรนะเราเอาขึ้นมาเหมือนกันนะว่าจะอยากเอามาเล่น
ใช่ แต่ว่าเราจะมาตั้งตรงนี้ก็ไม่ได้
มันก็ไม่ได้
<laughs> ผู้อัญเชิญรางวัลไม่ทำหน้าที่เลยนะคะ
กำลังดูอยู่ว่าเลขอะไร
เออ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 เจ๊เอา ให้แจมจับเลขมงคลไหมขำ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 
อ่า
สองหลักสองหลักสองหลักขำขำ
โหเอาจริงเหรอ
เอาหลักสิบก่อนหลักสิบหลักสิบเลขมง
เอาเดี๋ยวถามก่อนเอาสองหลักหรือสามหลัก นั่นไง
นะสามมันหมุนได้นะมันกลับนู่นนี่นั่นได้
อ่ะ
อ่ะหลักร้อย
หลักหน่วยก่อนหลักหน่วยก่อนหลักหน่วยก่อน
อันนี้หลักหน่วยเหรอ
หลักหน่วยหลักหน่วย
อ่ะหลักหน่วยคือหลักท้ายสุดนะ
เลข6ครับ
หก จดจดจดแม่จด6 6 6
นี่เราถึงขั้นต้องมาจับ
แต่อย่าไปบอกใครนะเดี๋ยวเลขเคลื่อน
เลข6ใช่ไหมเมื่อกี้
อย่าบอกใครนะไลฟ์อยู่
เลข9
9 9 6เขาเอา3ตัวเขาต้องไปกลับนู่นนี่นั่นกัน
9
เลข 8
อีก 8 9 6 8 9 6
อันนี้บอกก่อนนะผมไม่ confirm อะไรทั้งนั้น
อันนี้คือจับ
นะไม่ต้องมาอะไรกันกับผม
อันนี้เป็นเลขมงคลวันนี้เฉ
เลขมงคลวันนี้
ยๆ
อันนี้เลขมงคลวันนี้ที่แบบว่าเฮ้ยแต่จริงๆทุกเลขอ่ะเกี่ยวข้องกับชีวิตผมหมดนะ
ทำไมอ่ะแปด
เลข 8วันเกิด เลข9ก้าวหน้า เลข6หกล้มตอนเด็ก นะ
อันนี้ 8
มัน เชื่อมโยงกับผมหมด
8 9 6
ผมไม่ได้ใบ้หวยอะไรทั้งนั้นมันเป็นเลขที่แบบเชื่อมกับชีวิตผม
เชิญครับ
เชิญครับผม
แบบถูกกฎหมายเท่านั้นนะคะฮานอยไม่นับค่ะ
กล้องหาย
ทำไมทุกคนรู้นู่นนี่นั่นหมดเลยอ้าวพี่ปอน
พี่ปั๊กกล้องหาย
พี่ปอน
พี่ปอน
พี่ปอนค่ะ
พี่ปอนอยู่ไหน
คุณพี่แคปไลท์ได้ไหม
นี่เดี๋ยวแบบ
อ่ะลอง
ที่ไลฟ์ดาว
ถ่ายรูปให้หน่อยครับ
เดี๋ยว ตากล้องหายว่ะ โอ้ยอ๋อ
ขอบคุณครับเดี๋ยวต้องอาศัยกล้อง
เดี๋ยว มี
เฮ้ยมาแล้ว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 
คุณพี่
ขออีกทีครับพี่
ไม่ที่
ถือว่าเป็นบุญวาสนาของพี่แล้วกันนะคะ ถือเป็นบุญวาสนาขอโทษแทนตากล้องเลยค่ะ
ขอบคุณคร
ครั
บ
ครับ
ับ896
เชิญครับคุณแม่ ยังติดใจอยู่เหรอ
แล้วมันตัดได้ไหมล่ะตัด8ออกได้ไหมเหลือ96ได้ไหม อ๋อได้เหรอ แต่ปีนี้15ออกเยอะนะ
เชิญครับ ขอบคุณมากครับ
ต่อไปอะไรเนี่ยอ๋อ
ขอบคุณครับ
ข้างนอกรอแป๊บหนึ่งนะ
ข้างนอกรอหน่อยนะครับ
มาตัวเล็กมา เร็วชึบชึบโอ้เจอทุกงาน
เขาจะไม่เจอเธอแล้ว เขาจะไปอังกฤษแล้ว
น้องจะมีอนาคตที่ดีกับเธอ
ขอบคุณครับ
จะไปจริงเหรอ น้องไปจริงเหรอ
เห็นบอกว่าไปจริงก็เลยบอกไปด้วย
อ๋อเหรอโอ้ยแบบดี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 น้อง
ครูบุพาผู้ไปอังกฤษด้วยไหมคะ โอเค
ครับ
ขอบคุณทุกคนที่ร่วม เล่นเกมนะครับ
ขอบคุณที่ร่วมกิจกรรมกันนะครับก็คือร่วมทำบุญด้วยกันนั่นแหละนะครับเงินทุกบาทก็เข้าไปอยู่ในกองรวมกัน
ไปก่อน
อะไร
เอาชุดไปคืนกองละคร
คุยกัน
จะเอาชุดไปคืนเหรอ
ก่อน
เอาชุดไป
กองเลิกแล้วงี้เหรอ
มาไปก่อนเขาจะคุยตกลงกับแฟนคลับ
ต่อไปขอเชิญ
คุยกันก่อนคุยกันก่อน
นายโยงณนงนภู